สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผม PIEN PA PAI หรือเพียรสุโขทัยนั่นเองนะครับก็วันนี้ก็มาแจกแบบลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีนะครับแล้วก็แจกฟรีอีกต่างหากนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะครับชื่อแรกชื่อของคุณธีรโชตินะครับธีรโชติตัวนี้เป็นทอธงนะครับทอธงปุ๊บใส่สระอีไปเลยนะครับทีนะครับแล้วก็รอเรือสระโอนะครับชอช้าง จบด้วยต่อเต่าสระอีนะครับคุณธีรโชติต่อไปนะครับคุณธนโชคขึ้นต้นด้วยทอธงเหมือนกันนะครับทอธงนะครับนอหนูนะครับแล้วก็สระโอชอช้างนะครับปุ๊บจบด้วยคอควายนะครับคุณธนโชคต่อไปนะครับชื่อของคุณเกตวงศ์นะครับสระเอนะครับกอไก่นะครับแล้วก็ต่อเต่าวอแหวนนะครับยกปากกางองูคอควายเออสอสลากรันนะครับคุณเกตวงศ์ต่อไปนะครับคุณสิริพัฒน์นะครับสอสลานะครับแล้วก็รอเรือพอพานนะครับแล้วก็ทอผู้เฒ่านอหนูกรันนะครับคุณสิริพัฒน์นะครับต่อไปนะครับชื่อของคุณอลุชานะครับออ่างนะครับรอเรือนะครับชอช้างนะครับจบด้วยสระอานะครับอลุชานะครับต่อไปนะครับชื่อของคุณสศิการนะครับสศิการสอสลานะครับขึ้นไปแล้วก็สอสลาอีกตัวหนึ่งนะครับกอไก่สระอานอหนูนะครับแล้วก็จบด้วยต่อเต่ากลันนะครับคุณสสิการประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับชื่อของคุณวราวุธนะครับวแหวนรอเรือนะครับสระอาวแหวนอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จบด้วยทอธงนะครับแบบนี้เลยนะครับคุณวราวุธต่อไปนะครับชื่อของคุณพิมวลีนะครับพิมวลีพอพานนะครับปึ๊บมอม้าพอพานอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็วอแหวนนะครับแล้วก็รอเรือยอยักษ์กลันนะครับอย่าลืมใส่จุดใส่สระอีใส่กลันนะครับใส่สระอีนะครับคุณพิมวลีนะครับแล้วก็คุณฉัตรวโรจน์นะครับคุณฉัตรวโรจน์ชอชิงนะครับปึ๊บนะครับแล้วก็ต่อเต่ารอเรือนะครับวอแหวนนะครับยกปากกาแล้วก็สระโอนะครับรอเรือจอจานแล้วก็ยอยักษ์กลันนะครับใส่จุดนะครับใส่แม่นอากาศนะครับคุณฉัตรวโรจน์นะครับอ่าตัวนี้เนาะปกติเป็นอ่าโรจน์นี่รอเรือจอจานนอหนูกลันแต่ตัวนี้เป็นยอยักษ์กลันนะครับคุณฉัตรวโรจน์ต่อไปนะครับคุณชยานันท์นะครับชอช้างนะครับปึ๊บยอหญิงนะครับสระอานอหนูนะครับนอหนูตัวหนึ่งจบด้วยต่อเต่ากลันนะครับคุณชยานันท์นะครับประมาณนี้ต่อไปนะครับชื่อของคุณกนกรัตน์นะครับคุณกนกรัตน์กอไก่นะครับปึ๊บนอหนูนะครับกอไก่อีกตัวหนึ่งรอเรือนะผมขออนุญาตยกปากกาให้เครดิตกับตัวรอเรือเยอะๆนะครับต่อเต่านอหนูกลันนะครับคุณกนกรัตน์ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับชื่อของคุณณัฐพงศ์ชื่อเขียนแปลกมากเลยนะครับณัฐพงศ์เขียนแบบนี้ปุ๊บนอนเนนนะครับรอเรือตัวรอหันนะครับผมใช้สองอย่างนะครับแล้วก็ดอชดานะครับก็คือนอนเนนรอหันแล้วก็ดอชดาอ่านว่านัดนะครับแล้วก็ทอฐานนะครับพอพานนะครับแล้วก็จบด้วยงองูนะครับไม่มีไม่มีไม่มีไม้หันอากาศนะครับแล้วก็คำว่าพงเนี่ยไม่มีตัวอะไรกันนะครับนะครับคุณณัฐพงศ์ครับต่อไปนะครับชื่อของคุณวโรดมนะครับวอแหวนนะครับแล้วก็สระโอตัวนี้เนาะยกปากกาสองครั้งไม่เป็นไรนะครับแล้วก็รอเรือนะครับดอเด็กนะแล้วก็จบด้วยมอมานะครับคุณวโรดมนะครับแล้วก็ชื่อของคุณเอกรัตน์นะครับไม่ใช่เออใช่ใช่ละคุณเอกรัตน์สระเอนะครับปึ๊บออ่าง นะครับ แล้วก็กอไก่ รอเรือต่อเต่านอหนูกลันนะครับ คุณเอกรัตน์ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณปัญญานะครับ ปัญญาปอปา นะครับปึ๊บขึ้นไปเลยนะครับยอหญิงยอหญิงอีกตัวหนึ่งนะครับ จบด้วยสระอานะครับ คุณ ปัญญาแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณพัชรินนะครับ คุณพัชรินพอพานนะครับชอช้างนะครับรอเรือ นะครับ ยกปากกานะครับ แล้วก็นอหนูทอทหารนะครับ จบด้วยรอเรือกลันนะครับ คุณพัชรินประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณอธินันนะครับออ่าง นะครับทอทง นอหนูนอหนูอีกตัวหนึ่งทอทหารกลันนะครับ คุณอธินันนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปคุณธีรพงศ์นะครับธีรพงศ์ทอทง แล้วก็ต่อด้วยสระอีเลยนะครับทีนะครับ แล้วก็รอเรือพอพานนะครับ งองู แล้วก็สอสลากลันนะครับ คุณธีรพงศ์แล้วก็ชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นชื่อของคุณปิยะนะครับปอปานะครับ แล้วก็ยอยักษ์จบด้วยสระอะนะครับ คุณปิยะนะครับ อันนี้ตัวสระอะเนาะใครที่ใครที่ไม่รู้ว่าถ้าชื่อจบด้วยสระอะจะจะเขียนยังไงนะครับ ก็เขียนแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าอีกแบบนึงในแบบของสไตล์ของ PIEN PA PAI ก็แล้วกันนะครับ ชื่อของคุณปิยะโอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ขอให้มีความสุขกันทุกท่านครับผมใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ